woonwink สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำชีสเค้กที่มีไวท์ช็อกโกแลตเคลือบกรอบๆอยู่ข้างนอก และข้างในเป็นชีสเค้กหรือที่เขาเรียกกันว่าเจอรี่ชีสเค้กนั่นเองนะคะ เริ่มด้วยการนำไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ไปตุ๋นผ่านน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมพิมพ์ชีสกันเลยค่ะ พิมพ์อันนี้นะคะ woonwink ได้ตัดออกไปนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาแกะจะได้ไม่ยากนะคะ พอเราตุ๋นไวท์ช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไวท์ช็อกโกแลตเหลวๆเนี่ยค่ะ มาเทใส่พิมพ์นะคะ สูตรนี้จะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใช้มือบีบๆให้ไวท์ช็อกโกแลตของเรานะคะ เขาเกาะตามขอบของพิมพ์นะคะ ให้ทั่วถึงเลยค่ะ ทำทุกชิ้นเลยค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ช็อกโกแลต compound นะคะ คุณสมบัติของเขาก็จะมีความเงา และมีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ พอไวท์ช็อกโกแลตของเราเกาะขอบจนทั่วนะคะ เราก็จับเขาคว่ำลงบนตะแกรงค่ะ
The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเอาพิมพ์ชีสของเราเนี่ยนะคะ เข้าไปแช่ตู้เย็นไว้สักพัก ไม่ต้องช่องฟรีซนะคะ ช่องธรรมดาก็พอแล้วค่ะ เราจะนำไวท์ช็อกโกแลตพวกนี้นะคะ เคลือบขอบพิมพ์และแช่ตู้เย็นแบบนี้เพิ่มอีกรอบนึงรวมทั้งหมดเป็นสองรอบนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมเนยกับแครกเกอร์กันนะคะ เอาเนยเค็มนะคะ เข้าไมโครเวฟนะคะ ใครจะใช้เนยจืดก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เติมเกลือนิดนึงนะคะ เวลาที่เขาไปคลุกกับแครกเกอร์เราจะมีรสชาติอร่อยขึ้นค่ะ เราเวฟเนยสองครั้งครั้งละสามสิบวินาทีแล้วเอาออกมาดูนะคะ เพื่อกันเนยไหม้นะคะ ต่อมานำแครกเกอร์ใส่ถุงนะคะ ใช้มือบี้ๆแครกเกอร์นะคะ ให้เขาแตกละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็ราดเนยลงไปในแครกเกอร์ ขยำถุงเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายทั่วถึงรวดเร็ว สะดวกไม่เลอะเทอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวแครกเกอร์ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนเพื่อที่จะเตรียมแพ็คนะคะ ต่อมาเรามาตีครีมชีสกันค่ะ เอาครีมชีสไว้นอกตู้เย็นนะคะ อุณหภูมิห้องแล้วก็ตีครีมชีสให้เขามีเนื้อละเอียดค่ะ นำไวท์ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นนะคะ เทลงโถค่ะ วิปปิ้งครีมเทลงโถค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ระหว่างตีเราอย่าลืมปาดโถด้วยนะคะ ปาดโถเนี่ยจะช่วยให้พวกเค้กต่างๆไม่เป็นไตนะคะ ขอบขอบโถเนี่ยนะคะ เราก็ปาดปาดเสร็จแล้วก็ตี ตีเสร็จแล้วก็ปาดปาดแล้วก็ตี จนเขาเป็นเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอตีได้เนื้อที่เราต้องการแล้วเราก็นำไปหยอดใส่พิมพ์ชีสที่เราแช่ตู้เย็นเมื่อสักครู่ค่ะ เอาออกมาแล้วก็หยอดใส่นะคะ อย่าลืมเหลือด้านบนไว้ เพื่อที่จะนำไวท์ช็อกโกแลตที่เหลือมาปิดนะคะ หยอดและเกลี่ยเข้าไปให้ถึงทุกซอกทุกมุมนะคะ ต่อมาเราก็นำไวท์ช็อกโกแลตของเรานะคะ ปิดข้างบนนะคะ หยอดปิดทับพยายามอย่าให้เลอะนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นตอนแกะนะคะ จะเป็นทรงไม่สวย
Me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town.
ต่อมาใช้มีดหรือวัสดุที่เพื่อนๆถนัดนะคะ ปาดขอบให้เขาเนียนเรียบนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเวลาที่ไวท์ช็อกโกแลตของเราแข็งตัวนะคะ เขาก็จะเลอะแล้วแกะออกจากพิมพ์ไม่เป็นรูปทรงนะคะ ตามขอบเขาก็จะเป็นชีสที่มีขอบแบนๆยื่นออกมาไม่สวยนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ในช่องธรรมดานะคะ หนึ่งชั่วโมง เตรียมถาดใส่น้ำไว้นะคะ แล้วเราก็เอาพิมพ์ชีสของเราแช่ในน้ำ ไม่ต้องน้ำร้อนนะคะ น้ำปกติเนี่ยค่ะ แช่ไว้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ จะช่วยให้เราแกะง่ายขึ้น ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ เรามาแกะเจอรี่ชีสเค้กออกจากพิมพ์กันดีกว่าค่ะ แกะแบบเบามือมากๆเลยนะคะ แล้วทุกก้อนก็ออกมาสมบูรณ์ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเรียงใส่กล่องให้สวยงาม ส่วนแครกเกอร์เราก็แยกกันแบบนี้นะคะ หากใครมีข้อเสนอแนะนำดีๆ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนสูตรและวัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็จะติดไว้ให้ในคำอธิบายข้างล่างคลิปนะคะ วันนี้เราก็ทำเจอรี่ชีสเค้กกันเสร็จเรียบร้อย แล้วพบกับเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ woonwink Channel นะคะ วันนี้ woonwink ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ